TOYOTA VIGO หน้าแชมป์นะคะ รถราคาประหยัดเลยและคันนี้ได้มารถหน้าหล่อๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ TOYOTA VIGO หน้าแชมป์นะคะ คันนี้เครื่องยนต์แรงเลยทุกคนเครื่องยนต์ 2.5 ตัว J นะคะ ได้สีขาวสวยๆด้วยเนเน่ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ตาไฟเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะคะ ตาไฟเป็นตาไฟแบบฮาโลเจนนะ ด้านล่างนะคะ มันต้องมีไฟตัดหมอกแหละ แต่นี้พี่ๆทีมล้างนะคะถอดออกไปล้างให้แล้วเนาะ เพราะว่าน้องเข้ามาพี่ๆเขาต้องเอาไปล้างนะคะนี่ก็เลยเอามารีวิวให้ก่อน ขอหลอยมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะคะ มาดูที่ด้านข้างนิดนึงค่ะ ลูกค้าจ๋าคันนี้ได้สีขาวสวยๆอย่างที่เนเน่บอกนะ ย่อลงมาค่ะ คันนี้จะเห็นเลยว่าน้องนะคะ ได้เป็นแม็กอลลอยจาก toyota เลยนะคะ ส่วนยางนะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะ และคันนี้ไม่ได้แค่ยางใหม่นะคะ แต่จะได้ฟิล์มใหม่ด้วยรอบคันนะคะ คิ้วมีมาให้หล่อๆเลยนะคะ ตัวนี้นะที่เปิดที่จับรถนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ มีที่กันเล็บให้ด้วยนะคะอ่ะเปิดให้ดูสักนิดนึงนะคะ ด้านในนะ หล่อๆกันเลยคันนี้นะคะ หล่อๆกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Smart Cab cab เปิดได้นะทุกคนนะ คันนี้เครื่องเสียงจัดหนักจัดเต็มด้วยนะคะ ลูกค้าจากใครที่ชอบเครื่องเสียงนะคะ มาจับมาจองได้เลยนะคะอ่ะให้ดูรอบคันสักนิดนึงนะคะ ให้ดูรอบคันสักนิดนึง เจ้าของเดิมนะคะ สติกเกอร์มีมาเต็มให้หมดเลยนะคะ ด้านหลังเนาะตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ จับจองได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูท้ายนิดนึงค่ะ เปิดง่ายเชียว แล้วก็คันนี้นะคะแม็กไลเนอร์นะคะ เดิมจากโรงงานเลยลูกค้าร่องรอยการใช้งานนะคะ มีน้อยมากๆ ตรงนี้เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้นะคะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋ารับประกันเลยรถที่ร้านนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ ให้ดูสีเลยนะ สวยๆเลยนะทุกคนนะ เนเน่ขออนุญาตพาชมตรงนี้นิดนึงค่ะย่อลงมานะคะ ให้ทุกคนได้ดูคัสซีของรถคันนี้นะคัสซีสวยๆเลยนะคะ ไม่ผุไม่เป็นสนิมนะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ มาจับมาจองได้เลย รีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลยนะคะ ให้ดูด้านในฝั่งนี้นิดนึงนะคะ นี่เลยจ้า รอยองรอยอาร์คนะคะ ก็ต้องดูให้ครบนะลูกค้าอ่ะ นี่นะคะ รอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะ สวยๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย power นะสำหรับคันนี้นะคะ เกียร์เนาะจะได้เป็นเกียร์กระปุก 5 สปีดเลยนะจ๊ะ ใครที่สนใจนะคะ จับจองคันนี้ได้เลยทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เป็นไลน์นะคะ สะดวกช่องทางไหนติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาที่ช่องทางนั้นได้เลยนะจ๊ะ นี่ เปิดให้ดูนิดนึงนะคันนี้คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ รอยอาร์คยังอยู่รหัสยังอยู่นะคะ แผ่นเพจสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะคะ คันนี้เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ดูแลของเหลวภายในเครื่องให้ทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนถ่ายให้ทั้งหมดรวมถึงตัวกรองอากาศด้วยนะคะ ที่เปลี่ยนให้ ฝากระโปรงนะคะ เดิมทั้งหมดค่ะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่นะคะ ตาปั๊มจาก toyota นะคะ สติกเกอร์อยู่ครบหมดลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาเบาด้วยนะคะ ราคาแค่ 360,000 บาทเท่านั้นค่ะ 360,000 บาทเท่านั้นออกรถใช้เงิน0 บาทนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง และถ้าใครที่มาหน้าร้านนะคะ แจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100โลเพราะลูกค้าจะได้โปรโมชั่นดีๆ อย่างสำหรับคันนี้ในเดือนนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ น้ำมันเต็มถังพร้อมกับทองคำด้วยนะจ๊ะ วันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆ แบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือ 2 กับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย